แอมอยากได้ All in one นะคะที่อืม ต้อง ราคาไม่แพง <laughs> แล้วก็อยากได้สเปคที่สามารถทำงานได้เลยตั้งแต่เปิดเครื่องใช้งานนะคะ นั่นก็คือต้องมี Microsoft ติดตัวเครื่อง ฉะนั้นวันนี้ก็เลยสั่งมานะคะ วันนี้ก็เลยเอามาพรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะว่า สั่งอะไรมาในวันนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ ทำไมเราถึงไม่แกะซะตั้งแต่แรกเลยแล้วเราค่อยเปิดพรีวิว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเครื่องนี้มีจุดเด่นอะไร ทำไมแอมถึงสั่งมา เดี๋ยวเราไปพรีวิวกันค่ะ สำหรับ All in one ในรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ ASUS All in one เอ็ม สองสี่หนึ่ง นะคะ เหตุผลที่แอมเลือกเครื่องนี้เลยก็คืออย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ ว่าราคาค่อนข้างดีมากๆ แล้วตอนนี้แอมกำลังมองหาตัว All in one ที่จะเอาไปใช้ในบ้าน เพราะว่าเราเนี่ย work from home ใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้ว แล้วการใช้ notebook อะบางทีแอมรู้สึกว่าเวลาแอมนั่งพิมพ์ notebook อะหลังแอมมันจะค่อมลงมาแล้วหน้าจอ notebook อะก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าไหนๆก็ไม่ได้เคลื่อนที่แล้วอะอยากได้ All in one ที่ทำให้การนั่งทำงานอยู่ที่บ้านของเราเนี่ยมันสบายมากขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ หรือว่าเป็น Office ซินโดรมหนักกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเออตัดสินใจซื้อเป็นเครื่องนี้มานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เลือกเครื่องนี้มาก็คือมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยมากๆนะคะ โต๊ะที่บ้านของแอมเนี่ยเป็นโต๊ะสีขาวแบบตัวนี้เลยนะ แต่ว่าขนาดเนี่ยจะเล็กกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขนาดกำลังดีวางที่โต๊ะที่บ้านแอมได้สบายๆ อันนี้แอมวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเปิดเครื่องมาใช้งานได้ทันทีในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือแบบ hard sell มากเลยนะ เพราะว่าแบบซื้อมาจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แอมเน้นมากที่สุดก็คือในเรื่องของหน้าจอ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดหน้าจอเต็มๆให้ดู หน้าจอของเขามีพื้นที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนที่แอมไปอ่านหน้าสเปคเนาะ ก่อนซื้อก็ดูแล้วว่าอืมให้พื้นที่เยอะนะคะ เลยเลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็ขนาดหน้าจอของตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็ใหญ่กว่า notebook ของแอมมาก แล้วก็ตัวหน้าจอของเขามันปรับขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นตอบโจทย์กับสรีระของเราขณะที่เรานั่งทำงานอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้แบบปวดหลังมากจริงๆ ก็ต้องใช้อะไรที่เป็นแบบนี้แล้วนะ ไม่ว่าจะมองบริเวณด้านข้าง แอมก็ยังรู้สึกว่าเออจอเขาสวยดี ไม่รู้สึกว่ามีการสะท้อนขณะที่ใช้งานหน้าจอนะคะ และที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำงานของแอมเลยนะคะ แอมรู้สึกว่าเวลาแอมซื้อคอมปกติแล้วจะเจอปัญหาอยู่สองอย่าง ถ้าไม่มี Windows มาให้เนี่ยปวดหัวแล้ว ต้องมาลง Windows นะ จะต้องไปให้ร้านลงซื้อ Windows เพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ชอบเลย ตัวนี้ Windows มีติดตัวเครื่องมาให้แล้ว แล้วก็ Microsoft Office นะคะจำเป็นมากๆสำหรับการทำงานของแอม ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint คือแอมใช้ทุกวันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แอม request เลยว่าจะต้องมีในเครื่องที่แอมซื้อ ตัวนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ Home นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอมให้ดูโปรแกรมขั้นพื้นฐานที่เราจะได้ใช้กันนะคะ ในกระบวนการการทำงานในชีวิตปัจจุบันของเรานะคะ ก็คือเนี่ยก็จะเป็นพวก Excel แอมเอาไว้คีย์ข้อมูลนะคะ ก็เลยต้องใช้จอใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่าเวลาคีย์ข้อมูลแล้วแบบปวดตาทำตัวเลขทำเอ่อพวกเงินต่างๆนะคะ ปวดหัวมากนะคะ ต้องใช้ Excel ในการทำแล้วก็ใช้จอใหญ่นิดนึง แล้วก็จะมีพวก PowerPoint นะคะ มีพวก Microsoft Office ทุกอย่างครบถ้วน Word อะไรพวกนี้คือมีให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งติดตั้งเพิ่ม ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ มีติดตัวเครื่องมาให้แล้ว พร้อมใช้งานได้ทันทีสำหรับสเปคโดยรวมของตัวนี้ทั้งหมดนะคะ ที่แอมรู้สึกว่าเออแอมตัดสินใจเลือกมา เพราะว่ามันคุ้มแล้วก็เข้ากับการใช้งานของแอมนะคะ เดี๋ยวแอมขอพูดโดยรวมของภายนอกก่อนก่อนที่จะไปถึงอุปกรณ์ภายในนะคะ ก็คือเปิดกล่องมาเนี่ยเราจะเจอเป็นตัวหน้าจอของตัว All in one แบบนี้นะคะ ก็คือหน้าจอของเขาอย่างที่แอมบอกสเปคว่ามาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่เหมาะกับการทำงานของแอม แล้วก็จะมีเป็นตัวเมาส์ wireless แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเมาส์ wireless ตัวนี้เนี่ยเขามีถ่านมาให้พร้อมใช้งานทันทีเลย แค่เอาไอตัวเสียบที่เป็น ยู เอส บี Type A ไปเสียบข้างหลังก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวคีย์บอร์ด wireless แบบนี้นะคะ ทุกอย่างเข้าเซตกันหมดเป็นสีโทนเดียวกัน ไปวางโต๊ะสีขาวของแอมรับรองว่าสวยนะคะ แล้วก็ภายในกล่องเนี่ยเขายังมีอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมแล้วก็พกสายมาให้ใช้งานด้วยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะสเปคภายในตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Windows สิบ Home ติดตัวเครื่องมาเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า ให้เราใช้งานได้ทันทีนะคะ แล้วก็ ซี พี ยู ของตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็น Ryzen ห้า ในรหัส U อันนี้ที่แอมเลือกมานะเป็น Ryzen ห้า รหัส U ก็เน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่าการเล่นเกมนะคะ เน้น performance ไปในส่วนของการทำงานเป็นส่วนใหญ่ รหัส U ตัวนี้เป็น สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะคะ ส่วน RAM เนี่ยเลือกมาอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ภายในนะคะ ส่วนของ storage เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์อีกหนึ่งอย่างนะคะที่แอมจะดูก่อนที่แอมจะซื้อตัว All in one นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะต้องมีพอร์ตให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของแอมนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีพอร์ตมาให้เยอะมากๆ รวมทั้งมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น in เข้ามาที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น out เพื่อต่ออุปกรณ์แยกออกไปข้างนอกด้วย ทีนี้พวกพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type A เนี่ยมีมาให้เยอะมากๆนะคะ ก็คือพอร์ตครบแหละสำหรับการใช้งานของแอมเองนะคะ อ่านี่พอเรามานั่งใช้งานนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าอุ๊ยหน้าจอของเขาเนี่ยความรู้สึกของแอมแอมว่ามันสวยมากจริงๆ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสนะ ลองซื้อมาใช้หรือว่าได้ลองที่บริเวณหน้าร้านน่าจะรู้สึกคล้ายๆกับแอมนะคะ ว่าจอตัวนี้มันกว้างแล้วมันดูสบายตาขณะที่เราทำงาน เพราะว่าหน้าจอมันกว้างถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศานะคะ เป็นองศาที่ค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็ค่าสีของเขาเนี่ยจะตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เลย สบายตาเวลาทำงานแน่นอนนะคะ รวมทั้งในเรื่องของลำโพงของตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยใช้เป็นลำโพงสเตอริโอนะคะ ที่เป็นลำโพงสะท้อนเสียงเบสขั้นสูงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะให้เสียงเบสที่นุ่มนวล รวมทั้งตัวระบบเสียงของทาง ASUS เนี่ยเขาจะมีระบบเสียงที่สามารถปรับแต่งให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เราใช้งานได้ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี ASUS Sonic Master นะคะ คือเราสามารถปรับแต่งเสียงต่างๆได้ทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกัน เช่นอยากจะฟังเป็น Music Mode ก็ปรับได้ ถ้าไปดูหนังก็เราก็สามารถปรับได้เป็น Movie Mode อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่เล่นเกมนะคะ หรือว่าทำการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถปรับแต่งเสียงไปตามโหมดต่างๆ ที่เรากำลังทำกิจกรรมนั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน
Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่ออื่นๆนะคะ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นแอมมองว่าเราเตอร์ปัจจุบันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าปล่อยคลื่นทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ เลย ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธของตัวนี้จะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ค่ะสำหรับตัว All in one นะคะ จากทาง ASUS ในรุ่น เอ็ม สองสี่หนึ่ง นะคะ ที่แอมนำมาพรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมในวันนี้นะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้ดูแหละว่าเออสเปคที่แอมเลือกมาสำหรับเน้นในเรื่องของการทำงานไม่ใช่การเล่นเกมนะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมนะคะ เหตุผลอะไรบ้างที่แอมเลือกตัวนี้นะคะ หลักๆก็คือเน้นให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราในการทำงานที่กำลัง work from home อยู่ในตอนนี้นะคะ รวมทั้งมีโปรแกรมทุกอย่างที่มันตอบโจทย์กับการใช้งาน ลง Windows สิบ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกก็มี Windows สิบ Home แล้วก็มี Microsoft Home and Student สองพันสิบเก้า ติดตัวเครื่องมาให้เรียบร้อย ฉะนั้นทุกอย่างมันจบ ตั้งแต่แอมเปิดเครื่องมาเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเมื่อกี้แอมแกะออกมาจากกล่อง แอมแค่ไปเสียบปลั๊กมากดเปิดใส่ถ่านทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ซึ่งมันง่ายมากๆนะคะสำหรับอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างผู้หญิงที่เราไม่ได้มีความรู้ในการต่อนู่นต่อนี่เยอะแยะมากมายนะคะอย่างแอมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดที่จะแบบให้มาถอดเครื่องแล้วประกอบ PC ออกมาเป็น PC ตัวที่ราคาไม่ได้สูงมาก อันนั้นนะคือทำไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ ซื้อเป็น All in one สำหรับตัวแอมแอมว่ามันจบเลยสำหรับ ASUS ในรุ่น เอ็ม สองสี่หนึ่ง รุ่นนี้นะคะ แอมบอกราคาอีกรอบว่าตัวนี้แอมซื้อมา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีประกัน สาม ปีด้วยซื้อผ่านช่องทาง online ค่ะ แล้วก็แอมเห็นเวลาตอนที่แอมดูหน้าสเปคเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับผ่อนร่วมกับบัตรเครดิตต่างๆ ค่อนข้างครบถ้วนดีนะคะ ยังไงเดี๋ยวแอมจะแนบลิงก์ที่แอมสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจอยากได้ All in one ที่ราคาไม่สูงมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel NotebookSPEC ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ